สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พาเพื่อนมา อัปเดต พืชผักในสวนนะคะที่เราได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ นี่คือมะมว่งน้ำดอกไม้สีทอง นะ ก็ พร้อมที่จะเก็บแล้วนะคะ ปีนี้ติดประมาณ สิบ สิบลูกนะคะติดประมาณสิบลูก นะพี่สิริก็ได้ห่อไว้นะเพื่อนเนาะเพราะว่าแมลงวันทองเยอะมากนะแมลงวันทองเจาะนะ เจาะที่ผลของมะม่วงเลยนะคะเพื่อน พี่สิริก็เลย ได้คัดผลแล้วเนาะก็ประมาณสิบลูกอันนี้คือมะม่วงที่พี่สิริได้ปลูกไว้ที่สวนเนาะที่บ้านสวนก็อายุประมาณ ห้าปีนะ ปีที่แล้วนี่ขนุนนะคะปีที่แล้วก็ไม่ติดเนาะขนุนแต่ ปีที่แล้วมะมว่งน้ำดอกไม้ติดเยอะอยู่แต่ปีนี้อากาศร้อนมากเนาะติดประมาณสิบ สิบ สิบลูกถึงยี่สิบลูกประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะอ่ะ เดี๋ยว วันที่พี่สิริได้เก็บผลผลิตแล้ว ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือ พืชผลที่เราได้ปลูกไว้ที่บ้านสวนนะคะเพื่อน เทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อนแดดร้อนมากเนาะ
เป็นเศษปลาที่พี่สิริเก็บเอาไว้เนาะนี่ ก็เป็น
นี่คือ
จาก เหงือกปลาของปลาแซลมอนเนาะ
เอ่อ เศษเนื้อ
แล้วก็เศษปลาจาก
แล้วก็เศษ เอ่อเศษเนื้อปลาเนาะเศษเนื้อปลา
ปลาทับทิมนะมีทั้ง
พี่สิริจะนำมาทำน้ำหมักปลา
เนี่ย ที่
นี่คือวิธีการ
ได้มาเนาะพี่สิก็เก็บ
บำรุงพืชผลในสวนของพี่สิรินะคะ
เก็บไว้นะหลังจากที่เราทำอาหารแล้วเราก็ไม่ทิ้ง
ในการทำ
เนาะ
น้ำปุ๋ยหมักปลา
นี่เป็น
เนาะไว้ใช้เอง
เศษ ของหัวปลานะเศษปลานะ
เป็นวิถี
แล้วก็มีสับปะรดเนาะสับปะรดวันนี้
ของชีวิตบ้านๆเกษตรบ้านๆของพี่สิรินะคะ
ที่ที่เก็บเปลือกเนาะเก็บอินทรีย์นะคะ
คือเราได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดไม่มีสารปนเปื้อนในสวนนะคะ
แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์ ที่เรามาฉีดพ่น
ถ้าเพื่อนที่
เนาะ
เริ่มที่จะทำเกษตรอินทรีย์นะคะเพื่อน
แล้วก็รดราดทุกวันนะ โดยที่เราไม่ได้พึ่งพาสารเคมีนะคะ
คือ ปีแรกเนี่ยเราอาจจะยัง
เราก็ได้มีผัก
ไม่ค่อยเห็นผลผลิตนะคะเพื่อน
ผลไม้
แต่ถ้าเราได้ฟื้นฟูสภาพดินแล้วผลผลิตที่ติดอยู่ในสวนนะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะม่วง นะคะ แล้วก็ มีพืชผลอีกหลายชนิดที่เราปลูกใน
เยอะมากเพื่อนๆเยอะติดผลดกนะคะผลติดผลดกเมื่อดินสมบูรณ์นะเพื่อน
สวนของเรานะคะ อย่างมะนาวเนี่ยก็
ดินสมบูรณ์เนาะ
ติดดอกออกผลให้เราได้เก็บกินทั้งปีนะคะเพื่อน
ดินมีธาตุสารอาหารสมบูรณ์แล้ว นะต่อไปพืชผล
เนี่ย ติดลูกนะติดลูกทั้งปีติดดอกติดผลทั้งปีนะคะ
ในสวนเราก็ได้เก็บกินตลอดนะคะ
โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อมะนาวนะ
เก็บกินวนเวียนกันไปตลอดนะ
และมะนาวเนี่ยก็
ไม่มี
น้ำเยอะนะคะดูผลก็ใหญ่ๆนะคะ
ไม่มีอดนะเพื่อนเนาะดูมะนาว ดก